สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ กับรถหมดสัญญาเช่าของ RDD Car Center นะครับ หรือบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้เป้พามาชม ตอนเดียวของ Isuzu บ้างนะครับ เมื่อเดือนก่อนนี้จะเป็นตอนเดียวของ Toyota นะรอบนี้เป็นตอนเดียวของ Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Isuzu Spark นะครับ ปี 2023 และ 24 นะ เลขไมล์อยู่ประมาณหลักแสนกว่าเท่านั้นนะครับ เป็น 1.9 เครื่องยนต์ดีเซลนะคันแรกคันนี้นะครับ ทะเบียนนี้นะ เป็นปี 2023 นะครับ คันนี้ปี 2024 นะครับ คันนี้ก็เป็นปี 2023 นะเดี๋ยวผมพาชมลายคันเลย คันนี้ดูก่อนนะครับ 3 เท่าเสือนะ 5433 นะครับ ทะเบียนนี้นะ ดูด้านหน้าก่อน รถล็อตนี้สวยๆทั้งนั้นนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะ รถไม่มีการแกะเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่นะน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยนะ คานหน้าเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆสวยๆเลย นี่นะน็อตฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆสวยๆนะครับ นี่ เครื่องยนต์ 1.9 นะ คันนี้ยางปี 2023 นะครับ เป็นของ Bridgestone นะ น่าจะยางมากับตัวรถเลยนะครับ พามาชมด้านในและเลขไมล์นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,854 กิโลนะครับ เป็นเลขไมล์แท้นะครับรถของผมทุกคันเป็นเลขไมล์แท้ 100% นะ กุญแจได้มา 2 ชุดนะครับ แล้วก็กุญแจของตู้ทึบด้านหลังนะ รถเป็น 6 เกียร์สปีดนะครับ หน้าจอเป็นวิทยุนะครับ นี่นะ เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะ กระจกเป็นมือหมุนนะ นี่รถตอนเดียวนะครับ ผมส่งมอบพร้อม ตู้ทึบแบบนี้เลยนะ นี่ทุกคันจะมีตู้ทึบ แบบนี้ทุกคันนะครับ ตู้ด้านหลังนะครับ จะวางของด้านบนได้ด้วยนะ น็อตด้านท้ายนะครับ เดิมๆนะ ไม่มีแกะนะครับ นี่นะ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับ นะครับ นี่นะ พามาชมอีกคันนะครับเป็นปี 2024 นะ คันปี 2024 นะครับคันนี้จะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 130,000 นะเดี๋ยวผมพาชมเลขไมล์นะ ถัดมาเป็นปี 2024 นะครับ คันนี้ปี 2024 น็อตด้านหน้าเดิมๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีแกะนะ คานเดิมๆนะครับน็อตแก้มเดิมๆคานเดิมๆนะ นี่นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับเดิมๆนะ นี่ น็อตแก้มนะครับน็อตฝากระโปรงอยู่ครบเดิมๆนะครับเดิมๆนะ พามาชม เลขไมล์นะครับเลขไมล์คันนี้132,237 กิโลนะครับขอโทษทีนะ กุญแจได้มา2ชุดเหมือนกัน นะครับเกียร์6 สปีดเช่นเดียวกันนะครับหน้าจอวิทยุนะครับแอร์นะครับ เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับกระจกเป็นมือหมุนเช่นเดียวกันนะครับ ยางเป็นปี 2024 นะครับยางปี 2024 นะคันนี้รถปี 24 ยางปี 2024 นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับข้างบนวางของได้เหมือนกันนะครับ น็อตด้านท้าย ฝาปิดท้ายเดิมๆนะครับไม่มีแกะมาเหมือนกัน นะ พามาชมอีกคันนะครับอีกคันนะ ทะเบียนนี้นะ3เท่าเสือนะครับ2030นะครับ ค่ะน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆเช่นเดียวกันนะ น็อตแก้มเดิมๆนะครับ คานเดิมๆแผ่นเพจอยู่ครบ นะครับรถล้อนี้สวยมากนะผมบอกให้นะรถล้อนี้ไม่มีขยับเลยนะ รถแทบจะไม่ได้เก็บงานอะไรเลยจะมีแค่เก็บงานด้านท้ายนิดหน่อยนะครับผมเก็บงานให้นะครับหลังจากลูกค้าทำสัญญานะ ยางปี 2024 นะคันนี้สวยมากยางปี 2024 ด้วย เลขไมล์คันนี้ครับ 101,881 กิโลเท่านั้นนะครับหน้าจอเหมือนกัน นะครับแอร์เหมือนกัน เกียร์6 สปีดเช่นเดียวกันนะ เบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับ นี่ ด้านหลังมีเหมือนกันนะครับวางของได้ อ่ะน็อตด้านท้ายก็เดิมๆเช่นเดียวกัน นะครับ นี่นะ รถล็อตนี้นะครับจะมีเก็บงานแค่เล็กๆน้อยๆนะไม่ได้มีเก็บรอบคันนะครับรถล็อตนี้สวยๆเลยแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะ ลูกค้าอยากได้สีเดิมบอกได้เลยแค่ขัดเคลือบสีก็สวยแล้วนะครับ อ่ะ อีซูซุครับ 1.9 Spark นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะพร้อมตู้ทึบแบบนี้เลยนะครับปี 23 24 23 นะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับท่านไหนสนใจนะรีบทักเป้มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเป้ลงคิวไว้ให้นะครับราคารออีกสักประมาณ 2-3 วันหลังจากเป้ลงคลิปนะเดี๋ยวราคามาเดี๋ยวเป้แจ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับแอดไลน์เป้ได้เลยนะ 0922576357 นะครับ 0922576357 ทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ท่านไหนอยากเข้ามาดูรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับมาไม่ถูกแอดไลน์เป้เลยเดี๋ยวเป้ส่ง location ให้นะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ